ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ
เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ลูกทุ่งสาวเจ้าของค่ายเพลงดังแห่งแดนใต้ วันนี้เธอควงสามีรุ่นน้องหน้าหล่ออย่างยิวฉัตรมงคล มาเผยชีวิตคู่รุ่นใหม่ เพราะอะไรถึงกล้าตัดสินใจสร้างครอบครัวตั้งแต่อายุยังน้อย
ย้อนรอยวันแต่งงานหน่อย moment ไหนที่ทำให้จำไม่มีวันลืมเลย
โอ้ยวันแต่งงานหนูก็นึกว่ามันจะได้แบบเข้าหอแบบว่าสวีทกันพี่เจ้าบ่าวอ้วกแตกไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
แล้วคุณคิดจะทำอะไรวันนั้น
ก็จะเสียตัวอีกวันนึง สุดท้ายเขาเมาหลับหนูไปทำอะไรรู้ไหม
ทำอะไร
นั่งนับซอง
ยูจินหลุดปากว่าเมื่อวานแม่พาไปหาพ่อใหม่จะจัดการเมียจ๋ายังไงให้ไม่กล้าทำอีก
ยูจินก็น่าต้องอยู่คนเดียวลูกเพราะว่าแม่ไปอยู่วัดพ่อไปอยู่คุก
อยู่วัดพ่ออยู่คุก
ทำไมหรอ
ขนาดนั้นนะ
เขาตายหรอ
ใช่
ยอมเธอได้ทุกเรื่องแต่ถ้าเป็นเรื่องเงินยอมไม่ได้เด็ดขาด
อืม โตแล้วยิวอะชอบซื้อของเล่นที่มันแบบชิ้นหนึ่งก็เป็นแสนเป็นเกือบล้าน
ซื้อของเล่นอะไร
ไม่รู้พี่เอามาตั้งโชว์สวยๆมังกรมังกรตัวอะไรก็ไม่รู้แต่เรารู้สึกว่าโหยิวเพื่ออะไรเนี่ยเก็บเงินดีกว่าไหมเพราะว่าเราอะเป็นคนที่เคยจนมาก่อนแล้วเราจะเป็นคนที่แบบว่ามีระเบียบการการการใช้เงินเยอะมาก
เราซื้อฐานสิฐาน
ฐานอะไรครับพี่
เป็นฐานนะมีไฟนะแล้วเราอะไปยืนเองสนุกกว่าด้วย figure มันตอบโต้ไม่ได้เราตอบโต้ได้
เอาไหมแบบนั้น
เดี๋ยวขายทิ้งให้หมดเลย คนเราไม่มีใครฉลาดและโง่ไปตลอดชีวิตถ้าเราเรียนรู้และปรับปรุงตัวเองตลอดเวลาก็อยากให้เขาใช้ชีวิตได้ดี
อยากจะขอบคุณที่ไม่ว่าหนูจะเป็นยังไงจะพูดจาไม่ดีจะเอาแต่ใจก็ขอบคุณที่ยิวยังอยู่ตรงนี้แล้วก็ยังพยายามที่จะเข้าใจหนูแล้วก็เหมือนปรับให้หนูเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นเรื่อยๆ
ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ